สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับยูฟ่า998เหมือนเดิมนะครับเนาะ มาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมอันแมวนรกนะครับผมนะมา เรามาที่ทุนที่ 3,000 เหมือนเดิมนะครับมาใส่กันเลยครับผมจัดสปินเลยครับผม 3,000 เหมือนเดิมครับผมลุย <laughs> ไม่แตกแล้วเจอแผน2นะครับผมนะ ก็หวังว่าคงไม่กินผมหมดหรอกมั้งไปครับผม สวยงามนะครับเนาะอ้าวคูณ8มารอแล้วนะครับผมนะขอบ้างใหญ่ๆขอบ้างใหญ่ๆ นั่นคูณ12แล้วครับผม คูณ12อย่างนี้เป็นรางนะครับผมนะรางเกียร์นะครับเอามาคูณ14ก็เต็มเกียร์ครับผมสวย ไปเต็มเกียร์ครับผมมีต่อบอจังหวะนี้ก็ไม่ต่อครับผม โอ้ยขอไป <laughs> กินน้ำหลายพวดนะครับอืดท้องนะครับเนาะ คูณ14แล้วนะครับตอนนี้เนาะเอา หมาคูณ16เต็มเกียร์ครับผมสวย เอาคูณ16ล้อแล้วนะครับผมนะขอบ้างใหญ่ๆครับผม ขอบ้างใหญ่ๆบาทที่นี่บ้างเอฟเอฟเนี่ยบ้างเอฟเอฟเนี่ยคูณ18ล้อแล้วนะครับผมนะ เอาเต็มเกียร์อย่างนี้ครับ <laughs> เต็มเกียร์อย่างนี้ครับผม บางนี่หมาอีกครับผมคูณ22เต็มเกียร์ครับผม สวยงามนะครับเนาะเอา เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจบเนาะครับเนาะ เจ๊งครับผม มาแผน2บาทที่นี่บ่แตกเดี๋ยวเจอแผน2นะครับเบ็ดร้อยแล้วครับผมไปพันรอบนี้นะไป <laughs> เจอแผน2ผมครับผมนะ แผนแรกไม่แตกเจอแผน2ครับผม ไว้ สู่ตายครับผมสู่ตายนะครับผมนะ เอาแมวแตกครับผมแมวแตกครับผมเต็มเกียงครับผม 9,000 ครับพี่น้องเอ้ยเต็มเกียงอีกครับผม เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับผมบอกแล้วนะครับเนาะ เอาเมกาวินนะครับผมนะ <laughs> เอาไหนดีล่ะพี่น้อง เขาได้ทุนหลายเราด้วยนี่ จะกลับจะจัด free spin เลยบ่ <laughs> ไม่แล้วก็ไม่ต้องเต็มเกียงครับผม เบ็ดเองเข้าดีกว่านะครับผมดูแล้วนะ เดี๋ยวลองจัด free spin ดูไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเบ็ดสักแป๊บก่อนนะครับกำลังเข้านะครับผมนะ เดี๋ยวจัด free spin เลยครับพี่น้องนะ กำลังเข่านะครับผมนะเพียมันฟุกเข้าโบนัสอีกนะครับผมนะ ไว้แต่เข่า free spin แบบบ่ได้ซื้อเนี่ยเว้ยบอกลวดนะครับผมนะ หวานหมูครับผมนะเว้ย เลียปากเพียบลวดนะครับผม <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องนะ เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้ยโอ้ย เบาเบาเบาได้พอเลยครับผมจัด free spin เลยนะครับผมนะ bet 100อีกละ7,500งัดทั้งงัดกันไปเลยครับผมมา วัดใจครับผม <coughs> เสียก็เสียแค่ 3,000 นะครับผมนะ เอายังหน่อยก็เหลือไว้เฮา bet อยู่เนาะครับเนาะ ยังเหลือไว้เฮา bet อยู่1,000 กว่านะครับ <laughs> แมวรัวๆก็เต็มเกียร์ครับผม คือบ่เจอไอ้บังแมวเขาจังซี่นี่ เต็มเกียร์ครับผมแมวทองแตกว่าซ่านนะบ่แม่นแมวนรกครับพี่น้องนะถ้าได้ก็เว้าน้ำดีนะครับผมนะ คันเจ๊งนี่ก็แมวนรกนะครับเนาะ <laughs> มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเต็มเกียร์ครับผม สวย1,900แล้วครับพี่น้องเอ้ยเหลือ4 free spin นะครับยังไม่ได้ทุนเราคืนเลยนะครับเนาะ <coughs> คูณ28ครับพี่น้องเอ้ย คูณเข้าไปครับผมแววเกียร์แท้แน่นอนนะครับถ้าคูณหลายขนาดนี้บ่แตกเสียข่อยนี่ ข่อยเล่นมาหลายนะครับแมวนรกนี่ นั่นข่อยบอกแล้วเป็นล้างบ่คูณ36นี่บ่ได้ใส่ดอกนะครับผมนะ โอ้เจ๋งครับผม แตกหมื่น มาเดี๋ยวเราจะไปจัดสปินกันต่อนะครับ bet 40ย้ำที่เดิม 3,000 ลุย <coughs> สิ่ง <laughs> โอ้แม่นยังดอกพี่น้องเสียงครับผม โอ้ยแตกหมื่นดีๆมาก งานเข้าเลยทีนี้พูดไม่ออกแล้วครับผม เฮ้ยอีหยังวะ โปปะดิ ห่วย โอ้โหคูณอย่างนี้คูณอย่างนี้ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคูณมาอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ใช้ครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย640นะครับผมนะ เอา เหยียกสุดท้ายนะครับผมนะต้องใส่เบ็ด100ขึ้นนะครับไป มาปาฏิหาริย์จะมีไหมนะครับผมนะปาฏิหาริย์ของหลวงปู่โดเรมอนจะมีไหมนะครับผม โอ้ เสียดายพี่น้อง <laughs> โมเมนต์ยังดอกเสียดายครับผม ปาตุสาแตกหมื่น ปาทีโตมันคือคักแท้ <laughs> สังเว้ย โอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้องเอามันเหลือ60เอาไว้เห็นหยังเนี่ย เอาไปเบิดซะถ้าอยากได้นะเอา เอาไปเอาให้หมดเลยนะครับผมนะ จาก10,000เหลืออยู่1นะครับผมนะจาก10,000เหลืออยู่1นะครับสวยงามนะครับสวยสวยพี่สวย ไปพี่น้องแยกย้ายกันได้บาทที่นี่เสาได้แล้วครับผมไปไป